กฎหมายกระทรวง พระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ภูมิพลอดุลยเดช ปรให้ไว้ ณ วันที่ แปด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นปีที่ สามสิบสี่ ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระราชบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศโดยที่เป็นการสมควรปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการก่อสร้างอาคาร และกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการก่อสร้างในเขตเพลิงไหม้ และรวมเป็นกฎหมายฉบับเดียวกัน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติดีขึ้นไว้โดยคำแนะนำและยินยอมของสภานียบัตรแห่งชาติ ทำหน้าที่รัฐสภาดังต่อไปนี้ มาตราหนึ่ง พระราชบัญญัตินี้เรียกว่า พระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตราสอง พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชในราชกิจนุเบกษา และจะใช้บังคับในท้องที่ใดมีบริเวณเพียงใด และจะใช้บังคับในท้องที่สำหรับเขตท้องที่ที่ได้มีการประกาศให้ใช้บังคับผังเมืองรวมตามกฎหมายว่าด้วยการผังเมืองหรือเขตท้องที่ที่ได้เคยประกาศไว้ดังกล่าว ให้ใช้พระราชบัญญัตินี้บังคับตามเขตผังเมืองรวมนั้นโดยไม่ต้องตราเป็นพระราชกฤษฎีกา บทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้บังคับว่าท้องถิ่นที่อาคารนั้นตั้งอยู่ในมีพระราชทฤษฎีให้ใช้บังคับพระราชบัญญัตินี้หรือไม่ก็ตาม มาตราสามหัวข้อหนึ่ง พระราชบัญญัติควบคุมการก่อสร้างอาคารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สอง พระราชบัญญัติควบคุมการก่อสร้างอาคารฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า สาม ประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่หนึ่งเก้าสอง ลงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า สี่ พระราชบัญญัติควบคุมการก่อสร้างในเขตเพลิงไหม้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ห้า พระราชบัญญัติควบคุมการก่อสร้างในเขตเพลิงไหม้ ฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก
อาคาร หมายถึงสิ่งปลูกสร้างที่บุคคลสามารถ เข้าอยู่หรือใช้สอยได้ เช่น บ้านเรือน โรงงาน ร้าน สำนักงาน และรวมถึงสิ่งปลูกสร้างที่ใช้มุง คนสะพาน ท่ออุโมงค์ รั้ว ป้ายที่ติดหรือ ตั้งไว้เหนือที่สาธารณะมีขนาด น้ำหนักเกินเกณฑ์ พื้นที่จอดรถกลับรถทางเข้าออก สิ่งปลูกสร้างอื่นตามกฎกระทรวง รวมถึงส่วนต่างๆของอาคาร มาตราบัญญัติที่สี่อาคารประเภทพิเศษ อาคารสูงสูงตั้งแต่ ยี่สิบสาม เมตรขึ้นไป อาคารขนาดใหญ่พิเศษ พื้นที่รวมทุกชั้น หนึ่งหมื่น ตรม หรือตารางเมตร อาคารชุมนุมคนพื้นที่ สอง หนึ่งพัน ตารางเมตร หรือ รองรับสอง ห้าร้อยคน โรงมหรสพ อาคารฉายหนังและละครดนตรีให้ประชาชนสำคัญอื่นๆที่สาธารณะที่เปิดให้ประชาชนสัญจรเข้าออกได้ แผนผังบริเวณแสดงขอบเขตที่ดินอาคารและสิ่งปลูกสร้างโดยรอบ แบบแปลนแบบที่ใช้ในการก่อสร้างหรือเปลี่ยนแปลงอาคาร รายการประกอบแบบแปลนรายละเอียดวัสดุและวิธีการก่อสร้าง รายการคำนวณแสดงการคำนวณโครงสร้างน้ำหนักรับแรง
นิยามการกระทำต่ออาคาร ก่อสร้าง สร้างขึ้นใหม่ทั้งหมด ดัดแปลง เปลี่ยนแปลงโครงสร้างให้ต่างจากเดิม ซ่อมแซม ซ่อมให้คงสภาพเดิม รื้อถอน รื้อโครงสร้างอาคารออก เคลื่อนย้าย ย้ายตำแหน่งอาคารหรือบางส่วน บุคคลที่เกี่ยวข้อง ผู้ดำเนินการ เจ้าของหรือผู้รับจ้างสร้าง ดัดแปลง หรือรื้อถอน ผู้ควบคุมงาน ผู้ดูแลงานก่อสร้าง ผู้ครอบครองอาคาร รวมถึงนิติบุคคลอาคาร ผู้ตรวจสอบ วิศวกรหรือสถาปนิกที่ได้รับใบอนุญาต นายตรวจ เจ้าหน้าที่ที่ได้รับจากท้องถิ่น นายจ้าง ข้าราชการท้องถิ่นที่ได้รับผิดชอบอาคาร มาตราที่ห้า ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ และให้มีอำนาจออกกฎกระทรวง หนึ่ง กำหนดค่าธรรมเนียมไม่เกินอัตราท้ายพระราชบัญญัตินี้ หรือยกเว้นค่าธรรมเนียม สอง กำหนดแบบขออนุญาต ใบอนุญาต ใบรับรอง ใบแทน ตลอดจนแบบขอคำสั่ง หรือแบบอื่นใดที่จะใช้ในการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ สาม กำหนดกิจการอื่นเพื่อปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้ กระทรวงนั้นเมื่อได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว ให้ใช้บังคับได้ จบการนำเสนอ ขอบคุณครับ